SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย
ตามเฉยไอ้เหี้ยต่อยไปแล้วเหี้ย
เฮ้ยมีตัวมีตัวลงข้างหลัง
เออเอา
มันวิ่งมาแล้วพี่นัทข้างหลังข้างหลังพี่นัท
อยู่ข้างล่างพี่นอกนั่น
The revived flight will arrive in one minute.
ต้องอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เบอร์สองศูนย์ เป็นยาก
มีรถขับมาแล้ว
The flight will arrive in one minute.
นี่ที่ถือว่า เราคือว่าของ
Trap deployed.
ไอ้เหี้ยนี่ไม่งโคตรเสือกอ่ะ
ตัวไปไหนอะ
ยิงหลังผมให้หักเลยเหี้ย หักเลยมั้ง
เห็นสองตัวเลยวะ
Trap deployed. Airdrop.
โอ้ผมค้างอีกแล้วพี่ไอ้เหี้ยผมหมดอารมณ์เล่นแล้วไอ้ห่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกซอง
Your teammate has been killed.
อ๋อแม่งสามกูเวน
Get some rest, soldier.
โหลูกซองยืนปั๊มเลือดอยู่หน้าหน้าตึกอะ
Your teammate has been killed.
ข้างล่างข้างล่างพี่ตรงไอ้นั่นอะตัวหนึ่งไอ้โหลดเอาอะ
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
สไลด์สไลด์พี่ระเบิดเอ้า
Rest, soldier.
เหี้ย
Two teams left, getting close to victory.
วงบีบ ตาย เหลือตัวเดียวพี่ ไอตัวผู้หญิงอะไอตัวที่ล่าสุดมันอยู่ข้างล่างอะตัวนั้นแหละ เฮ้ย
SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย